สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับราคาทองคำก็ขึ้นได้ในกรอบจำกัดนะคะ วันนี้เปิดตลาด หนึ่งพันสองร้อยแปด เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ หนึ่งพันสองร้อยห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ นะคะ ราคาทองคำยังยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้ก็ทำให้มีแนวโน้มว่าจะแกว่งไซด์เวย์ระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ราคาน้ำมันดีดตัวขึ้นต่อนะคะ เมื่ออิหร่านเข้าประชุมกำหนดเพดานการผลิตนะคะ แต่ก็ยังไม่ระบุชัดเจนว่าจะดึง อิหร่านจะตรึงเพดานการผลิตหรือไม่นะคะ ส่วนทางด้านหุ้นเอเชียก็บวกยกแผงโดยเฉพาะตลาดหุ้นฮ่องกงก็บวกกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัวเลขของจีนที่ประกาศเมื่อเช้านะคะ ซี พี ไอ ของจีน บวกได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ หรือว่า พี พี ไอ ติดลบไป ห้าจุดสาม ก็ดีกว่าคาดที่ว่าจะติดลบ ห้าจุดสี่ แต่ก็ยังเผชิญแรงกดดันต่อภาวะเงินฝืดอยู่ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้ที่ประกาศนะคะ ในช่วง สองทุ่มครึ่งก็จะมีดัชนีภาคการผลิตในเขตฟิลาเดลเฟียเดือนกุมภาพันธ์ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ แล้วก็ดัชนีชี้นำเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็ ห้าทุ่มน้ำมันดิบ คงคลังรายสัปดาห์ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเคลื่อนไหวในกรอบแคบลงเรื่อยๆนะคะ ก็ consolidate อยู่ที่บริเวณเส้น moving average หนึ่งร้อย ในราย สอง ชั่วโมงนะคะ ก็มองว่าจะยังแกว่ง แคบอยู่แบบนี้ต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีปัจจัยพื้นฐานอะไรนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าดูกราฟรายวันก็คือเป็นรูปตัว V shape ลงมานะคะ มันก็ยังมีความเสี่ยงที่จะลงได้อีก เพราะฉะนั้นการดีดขึ้นสู่แนวต้านนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เป็นจังหวะให้เปิด short นะคะ แนวรับมีที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหรียญ ส่วนการหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ มีโอกาสลงแรงได้อีกนะคะ ก็มีเป้าหมายการลง ไปลึกที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ